อีกแล้วครับ มีห้าเสาห้าหลังตรงนี้รับรายงานอะไรยังไงเช้านี้
เอ่ออยากบอกให้ท่านสบายใจว่าเมื่อวานตรวจสอบแล้วอาจจะเป็นภาพที่เอามาเทียบกับภาพเป็นภาพที่เคยมีอยู่เดิม
ครับ ครับ
ก็
แสดงว่าของใหม่หลังจากรื้อไปยังไม่มีปักเพิ่มใช่ไหม
เอ่อตรวจสอบแล้วไม่มีนะเพราะว่าต้องขอ ขอบคุณทางผู้ที่มีส่วน นะฮะในตรงนี้ทั้งทางบวกและทางลบนะเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าผู้ที่ได้ผลกระทบเนี่ยก็จะมีสองด้านเสมอนะฮะแต่เราก็ไม่ได้ละเลยในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ เมื่อวานเนี่ยทางกรมประมงนะก็ยืนยันว่า เราจะมาดูแลในเรื่องของ การสร้างเครือข่าย ในคาบสมุทร นะเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของฝั่งทะเลอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งทะเลสาบผมยกตัวอย่างเช่น ต่อไปพี่น้องประมงที่จับปลามาขายอาจจะไม่ได้ขายปลาอย่างเดียวจะ ร่วมกันเอาขยะ ที่จะทิ้งเนี่ยเก็บขึ้นมาด้วย แล้วเราก็ใส่ตะกร้าที่ใส่ปลาแล้ววางให้มันสะเด็ดน้ำก็ สามารถที่เอามาชั่งขายได้ก็ขายขยะได้ด้วย
โพงพางเฟสที่เหลือหรือว่าไซนั่งเฟสที่เหลือยังเหลืออยู่ในทะเลสาบตอนนอก
ดูดูตามแผนนะเพราะว่าตอนนี้เรา เรามีแผน กว้างสามร้อยเมตร ก็ยาวจนถึงเข้าไปชั้นใน
ยาวไปจนถึงไหน
ระยะทางอย่างน้อยห้ากิโล
เลยสะพานตินอีกใช่ไหม
ครับ
แล้วกับโฮมสเตย์ล่ะคะที่ช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการขอผ่อนผันสำหรับโฮมสเตย์ที่ลุกล้ำพื้นที่ทะเลสาบค่ะท่านว่าอันนี้อยู่ในแผนดำเนินการด้วยไหมคะ
โฮมสเตย์ก็จะมีกรรมการอีกชุดหนึ่งมาดูเพราะว่า เราต้องดูในเรื่องของ สิ่งที่เคยทำไว้ก่อนว่ามีทำไว้อย่างไง เพราะว่าอย่างเรื่องโพงพางก็มันจะมี ข้อมูลอยู่เก่าว่าทำไว้อย่างไรแล้วก็ต้องมาดูว่าสิ่งไหนที่เราจะต้องขับเคลื่อนก็จะต้องมีเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ